รูปร่างสูงใหญ่เข้าปะทะดุดัน กัปตันของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล วันนี้เขามาแล้วครับกับ Patrick Vieira กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่แมงเช่นเคยนะครับ วันนี้มาถึงเวลาที่เราจะต้องรีวิว Patrick Vieira ตัวท็อป OVR 99 ครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวที่ OVR เยอะที่สุดในเกมณตอนนี้เลยนะครับ Patrick Vieira มาด้วยตำแหน่ง CM ครับตัวนี้ 192 เซนติเมตรน้ำหนัก 82 นะครับ แล้วก็เท้าเนี่ย4/5 Stamina 5 ดาวเต็มเลย skill move 3 ดาวครับ มาดูความแข็งแกร่งด้านในซะหน่อยครับ ค่าพลังครับ เป็นตัวที่speed ต้นเยอะมาก 120 เพราะฉะนั้นการเข้าบอลจะค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เข้าปะทะอย่างรุนแรงเพราะว่า aggression ก็100 up แล้วก็ในส่วนของ standing tackle ก็ 128 บวก 15 เลย เพราะว่าผมเนี่ย อัพทางด้านของป้องกันมานะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ ตัว Patrick Vieira สำคัญเลย skill ติดตัวของเขาเป็น lane change แม้ว่าเขาจะ 3 ดาว แต่ว่ามี skill ยอดนิยมที่สามารถเอาตัวรอดได้ในพื้นที่แคบๆมาให้ด้วยนะครับ และทางด้านของ work rate ของเขาเป็น work rate เกมรับนะฮะ เป็นทางด้านของ medium high เพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องของเกมรับไปได้เลยครับ เขายืนตำแหน่งในรูปแบบของการเล่นเกมรับในตำแหน่ง CM ได้ดี และยังสามารถโยกไปเล่นตำแหน่ง CDM ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะรีวิวกันถึง 2 ตำแหน่งเปรียบเทียบให้ดูกันไปเลยครับ ในโหมดแรกที่เราจะรีวิวนะครับ จะเป็นทางด้านของผู้จัดการทีม ผมจะให้ Patrick Vieira ยืน CM ก่อนนะครับ และเดี๋ยวดูว่าพอยืน CM เป็นแบบไหน โยกไปเล่น CDM เป็นแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลย เปรียบเทียบกับโรดี้ที่ยืน CDM เป็นประจำว่าทางด้านของเวียร่าเล่น
Y bienvenidos a esta transmisión en vivo de EA Sports.
แบบไหนครับ
Gran noche la que se viene por delante con mejor fútbol, esperemos.
ใน เกมนี้ผมจับทาง ด้านของแพทริกเวล่ายืน CM ฝั่งขวานะครับ
Les saluda en esta cabina Fernando Palomo junto al mítico Mario Alberto Kempes.
แม้ว่าเขาจะเลเวล เพียง 21 แต่ผมมั่นใจว่าเขา สามารถลงเล่นใน
Estos dos equipos se enfrentan en un partido electrizante.
Manager หรือ Head to Head ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เพราะว่าค่าพลังเขาเนี่ย
La tensión que se puede cortar con un cuchillo de esos bien afilados, Marito.
ถือว่า เยอะมากๆเลยสำหรับตัวที่ เลเวลเพียงแค่ 20 นะครับ เพราะว่าค่า พลังพื้นฐานก่อนที่
Si nosotros estamos contentos otra vez estar juntos, me imagino el público que nos acompaña.
จะ อัพเนี่ยมันก็เยอะอยู่ แล้ว เดี๋ยวดูนะครับว่าแพทริกเวลาเล่นเป็นแบบไหนนะผมจะเน้นทางด้านของเวลาเป็นพิเศษนะครับเนี่ยไอจังหวะ
Es un partido para no perderse.
ขึ้นเกมเนี่ยผมมองว่าโรดี้ที่ยืน
Guarda y para dejar la pelota.
CDM อ่ะขึ้นเกมแทน
Zambrotta.
Patrick Vieira ด้วยซ้ำครับดูครับเนี่ยเวล่ายืนลงไป
Vieira.
เล่น CDM แทน
Con la pelota Marco Van Basten.
โรดี้แล้วปล่อยให้โรดี้เนี่ยขยับเข้ากรอบเขตโทษ แทนดูสิ
Marco Van Basten.
โรดี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เติ
Buena recuperación.
มหนักมากหลังๆ เติมเยอะฮะ ไม่รู้ของขาดหรือเปล่าเติมเยอะเหลือเกิน
Vieira.
เนี่ย เวียร่าจะลงมาเล่นเกมรับแทนจะคล้ายๆ
Heung-min Son.
กับรอบที่แล้วที่ผม
La pelota que se encuentra en Rodri.
จับทาง ด้านของปีโล
Rodri con el balón. Balón que le queda a Patrick Vieira.
นะฮะมาเล่น จะมีแค่บางจังหวะที่ Patrick Vieira มีเติมบ้างแต่ว่าจังหวะที่เขาเติมก็คือโรดี้วิ่งลงไปข้างล่างนะครับ แล้วลูกนี้นำก่อนเลยเดี๋ยวให้ดูในจังหวะที่ Patrick Vieira เติมสักนิดหนึ่งครับ เนี่ยครับจังหวะที่เวียร่าจะเติมเนี่ยเขาจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษแล้วเขาวิ่งเติมขึ้นมา ในขณะเดียวกันครับทางด้านของตัวโรดี้ก็จะวิ่งถอยหลังกลับลงไป เหมือน2ตัวนี้จะผลัดกันเล่นเกมรับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แย่สำหรับวิธีการเติมเกมของ Patrick Vieira หรือว่าทางด้านของโรดี้ถ้าเล่นด้วยกัน
Y a pesar de que tenía mucha gente por delante,
ก็สอบ ประสานกันดีแต่ ด้วยความที่ผมมองว่าโรดี้ตัวนี้มัน
no le importó, ¿eh?
ก็ยังไม่ควร
Sacó el tiro y marcó.
จะเติมเกมสูงขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าจริงๆ
Entretenido hasta ahora, 1-0 estamos.
ถ้าจะเล่นแบบนี้ยังยืนยันว่ามาเทอุสดีกว่าโรดี้ในสไตล์การเล่นแบบนี้นะครับ
Rodri. A ver qué logran sacar con este tiro libre.
เดี๋ยวเราดูรูปแบบของเกมรับด้วยนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ ผมเห็นจาก
La tapa, pero queda ahí.
วีเอร่าตัวนี้ก็คือจ่ายบอลดี มากนะครับ
Aleja la pelota de su portería.
เขามี vision ในการจ่ายบอลค่อนข้างยอดเยี่ยมเลย ส่วนหนึ่งคือค่า พลังจ่ายบอลเยอะแล้วก็
Mira que se hace dueño de la pelota.
เหมือนกับว่าเขาสามารถคุมจังหวะ แดนกลางได้
Acá está el consiguiente tiro libre.
คล้ายๆปีโร่เหมือนกันนะครับบอลจะออกจากเท้าเขาเยอะแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบทุกครั้งแบบปีโร่เพราะปีโร่เนี่ยเพื่อนจะส่ง
El siguiente capítulo de esta película es un sacramento.
มาเพื่อที่จะ ให้ จ่ายบอลใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นวีเอร่าเนี่ยก็จะรับตามจังหวะแล้วก็ เก็บบอลไว้กับเท้าเยอะพอสมควรครับเขาชอบเลี้ยงบอลกินแดนไปแล้วก็ค่อยๆจ่าย แต่ว่าบอลออกจากตัว แกเยอะพอสมควรเลยนะครับ
Tiene una gran oportunidad, ¿la aprovecha o no? ¡Ahí está!
เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าแกเชื่อมบอลในลักษณะ
Dos goles de diferencia en el marcador, un duro golpe sobre la mesa.
ที่ ง่ายๆ แล้วก็เ พื่อนไปเล่นต่อได้นะครับ
Este de delicado no tiene nada, ¿eh?
เนี่ย
Le pegó
เกมนี้ผมว่า Patrick Vieira จ่ายบอลออกจากเท้าตัวเองเยอะมากๆนะ
zapato impresionante, ¿eh? Casi le arranca la cabeza al arquero.
ครับ
Y con esto la pizarra 2-0.
การเล่นเกมรับนี่ไม่ต้องพูดถึงผมว่าตัวเขาใหญ่อะเขาเล่นได้อยู่แล้วเนี่ยเวลาเติมก็มันก็จะมีตัวที่ลงไปทดแทนนะครับ แผนผมปรับ defense นะผมปรับป้องกันนะท่านผู้ชม ใน manager เนี่ย
Y esto será tiro de esquina, se va afuera.
แต่ว่าตัวเขาก็ยังวิ่งขึ้นมาพร้อมๆกับโรดี้อยู่เนี่ยแสดงว่า มีเปอร์เซ็นต์การบุกที่ค่อนข้างเยอะเวลายืน CM เนาะ
Y sí, se viene otro córner.
45 นาทีผ่านไปครับดูครับนี่คือค่าพลัง ฟานบาเทนนี่แทบจะตายอยู่แล้วครับแต่วีเอร่าครับอยู่ประมาณสัก
Córner que llega a las manos del arco. El silbato del dice que el primer tiempo se termina.
60% ส่วน โรดี้เนี่ย ลดไปประมาณ 45% ได้ นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือวีเอร่าวิ่งได้ทั้งเกมอยู่แล้ววีเอร่ากับกุลลิตเนี่ยเขา
Arrancamos la segunda parte con la afición regresando a la emoción.
5 ดาวไง stamina นะครับ ชอบตรงนี้เพราะว่า patch นี้เนี่ย ถ้า stamina ไม่ 5 ดาว นะบอกได้คำเดียวเลยว่า
Leo Messi.
วิ่งอยู่ในเกมเต็ม 100% ยากมาก ครับ
Esto será lateral.
ผ่านไปสัก 65-70 นาทีนี่ต้อง
¿Lograrán aprovechar este tiro libre?
เปลี่ยนตัวแล้วเนี่ยอย่างบัตเทนเห็นไหม
La gran pregunta.
ขนาด AI มันยังเปลี่ยนตัว ให้เองเลยครับ
Atento que lo que se viene es un cambio.
อันนี้คือ CM นะท่านผู้ชมนี่คือยืน CM นะครับย้ำอีกทีเกมแรกนะครับ
Leo Messi.
ผมว่าเขายืนตำแหน่งไม่ค่อยแย่เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นเมสส้มก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะต้องรอหน่อยครับค่อยๆดันไป
Rodri.
TS ผมจะขยับมาทีละตัว2ตัวจนกว่าจะถึง Ultimate นะครับ
Se viene Walker.
รอปีกซ้ายอยู่รอเหยินอยู่รอเหยิน อยู่
De aquí en más 30 minutos le quedan al partido.
ถ้าเหยินมานี่ก็ สบายๆนะครับ
Zinedine Zidane.
เนี่ยเกมรับก็ยืนตำแหน่งรอดักบอลได้โอเคอยู่ครับ
Para la intercepción del juego.
เขาเป็นประเภท ที่จะเก็บบอลไว้กับตัวนานย้ำอีกทีหนึ่ง
Carlos Alberto. Avanza sin parar.
ไม่ได้แบบส่งง่ายแบบพวกเบคแฮมหรือว่าปีโลเนี่ยแต่ว่าถ้าส่งเป็นจังหวะแบบนี้ก็โอเคครับผ่านไป70นาที
¡Ahí cayó!
stamina ค่าพลังยังเหลือประมาณสัก 65% อยู่เลยครับ
Tres los que le separan.
เนี่ย จ่ายก็คือจ่ายในจังหวะที่โอเค
Yo no sé si el equipo o este joven la quiso poner ahí donde la puso, pero realmente el arquero
สามารถ ให้เพื่อนได้ทำ เกมต่อได้นะครับ ไม่ได้โง่อ่ะเอาง่ายๆ
es muy difícil que llegue. Entró pegadito al travesaño.
นะครับ
Muy, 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 muy difícil para el arquero.
ตัวอื่นนี่ต้องเปลี่ยนหมดแล้วถ้าเป็นเบคแฮมเนี่ยผมว่า70นาทีก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ65 70ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเบคแฮมนี่ค่าพลังหมดเร็วมาก
Se viene Walker. Cambian de posesión. Se viene el saque de manos.
เนี่ยต้องเปลี่ยน
El técnico busca cambiar para mejorar la situación.
สำรอง นี่กำลัง ชั่งใจอยู่ครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมขายเบคแฮมดีไหม แต่จริงๆไม่อยากขายเบคแฮมเพราะว่าเบคแฮมเนี่ยเล่นเข้ามือ
Alivio y suspiro para la defensa.
มากนะครับส่งบอลอะไรเอ่ย
La tiene el arquero.
แทงทะลุช่องนี่ดีมากแต่พอ เห็น Patrick Vieira เล่นกับโรดี้แบบนี้แล้วก็อยากขายเบคแฮมเหลือเกิน
Quedan 10 minutos por jugar.
หรือไม่ ก็เก็บไว้ทั้งหมดนะครับ 2ตัว
¿Escucharon? 10 minutos.
โชว์รวยไปเอาเบค แฮมราคา 600-700 มาเป็นสำรอง
Queda nada para que termine el partido. Ya vemos el reloj y si se va a terminar en cualquier momento el local tiene todo el control.
จะบ้านะ เนี่ยเวียร่าครับ ยืนตำแหน่ง
Y solamente ver en el resultado,
เลี้ยงกินหน่อยสักนิดนึงแล้วก็จ่าย
ya nos vamos o nos explicamos.
ยิงเฮ้ย ยิงโอเคนะครับเท้าขวานะวงเล็บ
Pegó de tan lejos que necesitaba un sello postal para que llegara al arco.
ใน manager มีประตูด้วยเกมนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลย
Fíjate, Fernando, la distancia que estaba esa pelota del arco y sin embargo fue gol.
ครับ จ่ายแล้วหาพื้นที่ เราซัดเลยครับ นี่คือใน manager นะในตำแหน่ง CM
Bueno, ha llegado el momento de entrar a la cancha y cambiar el partido.
ฝั่ง ขวานะครับ เกมนี้ค่อนข้างขาดนะ
Y esto que no va a terminar todavía, 4-0.
เดี๋ยวไปดู สถิติท้ายเกมดีกว่าครับ
Así llegamos al final del
ว่าทางด้าน ของ Patrick Vieira รวมถึงเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไง
para el equipo acá en su casa.
กันบ้างนะครับ
¿Cómo lo viste, Mario?
4-0 พูลสวัสดิ์เกมนี้
Realmente hoy el resultado no se les podía escapar, ¿eh?
ไม่ใช่ปัญหา
Hicieron un partido perfecto y ahí tenemos el resultado.
โอ้ครองบอลเยอะกว่าฝั่งนู้นไม่ได้ยิงเลยนะ กระจายบอลเสียเยอะเหมือนกันนะครับเวียร่า MVP 9.6 นะครับยิง1 assist 1แล้วก็ส่งบอล8สำเร็จ8เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับส่งเยอะมากนะเดี๋ยวไปดูทางด้านของ Patrick Vieira ในตำแหน่ง CDM โหมด Manager กันบ้างครับ
Acá estamos de nuevo para disfrutar de un día de fútbol.
เกม นี้แผนเดิม นะครับ 4-3-3 Holding แต่ผมปรับวีเอร่ามาเล่นทางด้านของ
No se me ocurre mejor plan que este, amigo.
CDM แล้วส่งเบคแฮมเล่น
Mario Alberto Kempes, goleador del Mundial del 78.
CM แทน เดี๋ยวดูวิธีการยืนวิธีการเล่นของเขาในตำแหน่ง CDM กันบ้างนะครับ
Fernando Palomo, un placer darle la bienvenida. Creo que tendremos un partido de verdad de esos buenos, de esos como para grabar en VHS.
แต่ ถ้าถามว่าถ้า ใน Head to Head ผม ชอบอะไร ใน Head to Head ผมชอบทางด้านของวีเอร่า เล่น CDM มากกว่า
Este encuentro lo tiene todo para ofrecer un partido épico y que la cosa promete.
เพราะ CM อ่ะเขาค่อนข้าง เฉยๆ ตัวไหนก็ดูจะเล่นได้ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่น pressing ครับ
Te digo, Fernando, que son de esos partidos que uno no se los quiere perder.
แต่ว่าพอทางด้านของวีเอร่าไปยืน CDM เนี่ย วิ่งชนดี ดักบอลดีแล้วก็มีความเร็วในการวิ่งไล่ตามฝั่งตรงข้ามนะครับ
Gianluca Zambrotta. Ahí va Son.
เนี่ยพอเป็น CDM ท่านผู้ชมไม่ขึ้นเลยเห็นไหมอยู่ข้างหลังเลยแล้วปล่อยทางด้านของ
Esta puede ser.
CM 2 ตัว
Primero del partido recién en el arranque.
เล่นกัน นะครับแกจะเป็นตัวประคอง อยู่ด้านหลัง
¿Qué habrá comido antes del partido?
จะถาม ว่าขึ้นไหมผมว่ามันก็ขึ้นบ้างนะครับแต่
Porque le pegó un gran y fue un golazo.
ไม่เท่าโรดี้ ผมว่าโรดี้เนี่ยแบบโอ้โหสุดๆสุดๆเลยเหมือนแบบไม่มีความเกรงใจเพื่อนอะ เล่นให้เพื่อนไปเล่นแทนตำแหน่งตัวเองนะครับ
A ver si tiene respuesta el Real Madrid para empatar este partido. Mbappé.
เกมรับก็ยืนตรงกลางจริงๆก็ยืนตรงกลางทุกตัวแหละเพราะว่ามันเป็น holding อะนะ
Pelota de Cantona. El turno de Roberto Carlos.
แต่ว่าเดี๋ยวดูรูปแบบวิธีการเล่น
Ruud Gullit está manejándola.
วิธีการวิ่งเข้าปะทะดีกว่าครับ เนี่ยเห็นไหมแกประกบตัว เนี่ยชนได้แต่ลูกนี้นี่ไม่ไหวชนปุ๊บกระเด็นไปหาเขายิงวอลเล่เข้าเฉยเลยท่านผู้ชม
¡Golazo! Que no se le olvidará
เหลือเชื่อ อันนี้คือปะทะดีแล้วนะครับ
jamás.
สำหรับ Patrick เวล่าเนี่ย
¿Qué querés que te diga? Mirá qué manera de definir, ¿eh?
นี่คือ tackle สำเร็จ นะ
La venía midiendo desde hacía ya un par de segundos.
เนี่ย แต่บอลมันกระเด็นไป หาเขาอีกที
La agarró tal y como venía de volea y la clavó.
ครับ เข้าข้อเลยลูกนี้
Mínimo 20 metros. El arquero no sé para qué se va a estirar.
1-1 ครับ
David Beckham. Ahí va Son. Beckham. Esa pelota es de Gullit.
เขา สลับตำแหน่งกับเบคแฮมแต่พอเบค แฮมขึ้น
Sigue sin parar, gana terreno.
มีเวียร่าขึ้นไปด้วยกุลิตแกก็จะยืนประคองตรงกลางแทน เปิดบอลได้อะไรได้ครับไม่ได้เห็นแก่ตัวไม่ได้เล่นเห็น แก่ตัวเท่าไหร่เวียร่า
De Bruyne. Ruud Gullit que se queda con el balón.
ตา มแบบตามเกมไปเรื่อยๆนะครับ
Declan Rice. Pelota de Cantona.
เนี่ยเข้าไปเบียดเข้า ปะทะ
Pelota de Kevin De Bruyne. Ahí mueve la pelota buscando también el espacio ideal para poder meter el pase correcto.
แต่ผมว่าเวลา เล่น CDM ใน Manager บอล ถึงแกน้อยนะ บอลจะไปอยู่ ที่ตัว CM มากกว่าครับ
Se viene y está acompañado.
ครองบอลเหนียวมากคันโต น่า
Esa pelota no es más de ellos.
เอาไม่ลงเลย
Habrá tiro libre para el cuadro merengue. De Bruyne. Juega Rice.
Ruud Gullit.
หมดเวลา ครึ่งแรกครับ
Se han ido volando 45 minutos, con esto empatado al descanso.
เดี๋ยวให้ดู stamina แทบไม่ลดเลยเห็นไหม วีเอร่าเกมนี้ ถ้าเป็นโรดี้เกมที่แล้วเนี่ยหมดไปประมาณ 50% แต่วีเอร่าแทบจะไม่ได้วิ่ง
Arrancamos la segunda parte con la afición regresando a la emoción.
เลยครับเกมนี้ครับ หนึ่งคือผมว่ามันน่าจะ ไม่ค่อยได้มีจังหวะวิ่งเนี่ยดูจังหวะ tackle ครับทิ่มออกจากเท้าเลยครับ
Y lo dejaron pasar.
นี่บอลมาจากการเข้าปะทะของวีเอร่าครับ
Viene con ganas. Se viene el gol. ¡Gol!
ไม่ต้องขึ้นเกมแต่เป็นตัด เกมแทนอะ
Con esto recupera la ventaja. Ahí está el festejo de nuevo.
เป็นตัว เอาชนะ
Tienen el marcador a su favor.
เกมรุกของฝั่งตรงข้ามแทนนะครับ
Fernando, decirle a los defensores que se despierten y que marquen mejor, porque lo que ha hecho este jugador,
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะเพราะ ผมอยากให้เห็นหลายๆมุมของตัว
qué carrera ha pegado, lo ha dejado todo atrás
Patrick Vieira นะครับทั้ง Head to Head ทั้ง Manager เลย
y ha marcado el gol.
Eric Cantona. Mbappé.
โรดี้เติมเยอะเกินครับ หา วิธีการ
Tiene alcance para esto de generar peligro.
ที่จะ
Puede ser buena.
เอามันออกจากเกมอยู่ ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นตัวก็ผมคิดว่าจะเอาเวียร่าเนี่ยแหละมาเล่น CDM นะครับแต่ยังไม่มีตัวอื่นที่มาเล่น
Carlos Alberto. Lionel Andrés Messi.
CM ร่วมกับมัน นี่
Ojo con la que tiene ahora, ojo.
ตอกส้น
Se viene gol.
สวยงามดูค่าพลัง 62 นาที
¡Oh, la apareció!
เบคแฮมนี่หายไป 50% วีเอร่าเพิ่งจะ
Con el pie derecho se ha levantado.
หายไปประมาณ 20-30% เท่านั้นเอง
Bueno, señores, ¿qué podemos decir?
นะครับ อันนี้คือข้อดีเลย
El arquero,
เล่นได้ ทั้งเกมแบบ 100%
como si hubiera abandonado el arco. Y el contrario, lo aprovechó.
นะครับ
Estaba cantado que iba a hacer gol.
Eric Cantona.
ดูต่อ 3-1 แล้วนะครับ เวลาไล่บอลทิ่มบอลเนี่ยน่ากลัวผมว่ามันดูน่ากลัวกว่าโรดี้ความคล่องอ่ะ ความตัวขายาวอ่ะตัวใหญ่ขายาวไม่เหมือนโรดี้โรดี้มันจะเป็นตัวใหญ่ อ้วนๆอ่ะ
Hacen un gran trabajo para sumarse todos atacando.
มันจะมีหนักตูดบ้างแต่ว่าพอเป็นเวียร่ามันดูมันจะคล่องมันวิ่งใส่เลยอุ๊ย ยิงมาได้ดีแคนไรท์ก็น่าเล่นนะ ครับ
Esto se está poniendo bueno, estará un gol de más.
แต่ผมว่า เวียร่าดีกว่า
Estos son los jugadores que nos sorprenden cada fin de semana.
ดูจะครบ เครื่องกว่าเวียร่านี่ยังไม่ได้ลองเอาไปเล่นแบบพวก CM ที่เป็น
Ese partido,
CM เกมรับแบบ
porque realmente presionado que estaba y sin embargo se supo desenvolver de las mil maravillas
ในแผนแบบพวก 4-3-3 หรือ ไม่ก็ 4-4-2 อะไรอย่างเงี้ย
y consiguió el gol.
น่าลองเหมือนกันนะครับ
Un cambio por partida doble, a ver si le da resultado.
ใครเล่นแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าถ้าไปยืน CM เกมรับแบบพวก
Ya entramos en el último cuarto de hora de partido.
4-4-2 เนี่ย เล่นเป็นยัง ไง เสียบอลยาก อยู่นะครับเวียร่าเพราะ
No es necesario decirlo, pero ese es Eusebio.
ตัวใหญ่ โอ้โห
¡Se viene!
ยิงหนักจังวะ
¡Le pegó desde el estacionamiento
นำ ยาวๆแค่นี้ไม่มีปัญหาแล้วแหละเดี๋ยวไปดูสถิติท้ายเกมอย่างเดียวแหละครับ
con un
Fernando, el arquero ni se enteró. Qué bien le pegó.
โอ้นี่ เพิ่งลงมาใหม่ครับยูเซบิโอ
Mirá que estaba lejos.
Tenemos cambio en el Real Madrid.
4-2
A este ritmo van a marcar todavía más goles. Nos ponemos
ลองชั่งใจดูนะว่าท่านผู้ชมอยากจะเอาวีร่าไปเล่น manager ในตำแหน่งไหนนะครับ จากที่ผมเห็นเนี่ย ถ้าจะเอาแบบ
Está con Kylian Mbappé.
ชัวร์นะ
Frenando ahí el ataque.
เอาแบบชัวร์ถ้าจะเอามาเล่น CDM ต้องหา กองกลางที่เล่นเกมรับอีกตัวหนึ่ง ผมว่าเกมรับ 2 ตัวแบบประเภท 4-3-3 ดีกว่าเกมรับตัวเดียว ดูสถิติท้ายเกมกันดีกว่าครับ เกมนี้ชนะ 4-2 นะ เวียร่าเป็นยังไงบ้าง
Mientras más goles haces, la tranquilidad va a venir más temprano, pero esta vez costó.
โอ้ยิง 4 เข้ากรอบ 4 เป็น 4 ประตู เวียร่าเกมนี้ส่ง 6 สำเร็จ 5 มี tackle แบบขึ้นสกอร์ 1 นะครับ กุลิต MVP ไป ก็ ไม่ได้แย่ ถือว่าดีด้วยซ้ำนะครับสำหรับรูปแบบของเกมรับ ถ้าอยากจะเอามาเล่นก็เล่นได้ ผมว่ามันดีทั้ง 2 ตำแหน่งเลยนะครับ ถ้าเป็น CM ก็เชื่อมเกมเยอะหน่อย ถ้าเป็น CDM ก็เน้นตัดเกมอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูต่อในโหมดของ Head to Head กันครับว่าทางด้านของ Patrick Vieira เล่น CDM เป็นยังไงครับ ใน Head to Head ผมใช้แผน 4-2-2-2 นะครับ ให้เขายืนคู่กับโรดี้ไปเลยจะได้เห็นชัดๆว่าเวลาเล่น CDM เนี่ย แตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับ 2 ตัวนี้นะแล้วก็เป็นแผนยอดนิยมด้วยกำลังหัดอยู่นะครับกำลังหัดอยู่เพราะว่าผมเองก็เล่นไม่ค่อยเป็นสำหรับแผนนี้ นะครับ จังหวะแรกของเกมยืนตำแหน่งอันนี้ผมพลาดเองครับ ปล่อยเขาหลุดมาแล้วก็ยิงแบบล่อเป้าฟรีๆเลย 1-0 ครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยกูแห้งก่อนเลยท่านผู้ชมจ๋า
Fernando, déjame ver la repetición, por favor.
จริงๆวีเอล่าเขายืนดีแต่ผมดันไปขยับตัวมาลดินี่ครับมันเลยทำให้เขาแทงทะลุช่องมาได้ สวิตตัวไปโดนมาลดินี่พอดีในจังหวะที่เขาจ่ายบอลนะครับ แต่อย่ากระนั้นเลยเอาคืนบ้างครับมันเกลียนมาแล้วก็เกลียนกลับไม่มีโกงอยู่แล้วเรามันชอบอยู่แล้วสายเกลียนไปฮะมาครับฟานบาเทนโอ้ ของแท้ยิงอย่างฮุก ใครบอกไม่เก่ง ของดีเลยตัวนี้ ดูดิฟันไดเบียดลงที่ไหนครับ บับเข้าให้ ยังไม่ได้เห็นวีร่าจับบอลนะครับ <laughs> 2 ลูกภายใน 8 นาทีเนี่ยเขาจะทำอีกแล้วครับ เกลียนจัดเลย เนี่ยแกขึ้นเหมือนกันนะ แกขึ้นเหมือนกันแล้วก็ตัวโรดี้เองก็ขึ้นเพราะว่าแผนนี้เนี่ยจริงๆผมว่า CDM มันขึ้นทั้ง 2 ตัวครับมันเหมือนเป็น CDM กึ่ง CM อ่ะสำหรับ 4-2-2-2 พอขึ้นไปปุ๊บรั่วเลยเนี่ยดูดิ รั่วเลย <laughs> ไม่มีตัวประกบเลยครับเกือบจะโดนดีเขายิงไปติดกันเองครับ โรดี้ก็ขึ้นเวียร่าก็ขึ้นครับตรงกลางโล่งเลย เวลาโดนสวนกลับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ แต่เวลาเล่นแบบเกมที่โดนเขาขึงอะแผนนี้ดีมากนะครับ
Carlos Alberto. Dominando el balón Paolo Maldini. Ahí tiene el
เนี่ยเวียร่าแกไม่ได้ขยับขึ้นแบบโรดี้นะโรดี้จะขยับ
la tiene Messi.
สูงกว่าเห็นไหมครับ
Pelota de Marco Van Basten.
เวียร่าจะเน้นไปทางเกมรับ
Se viene y no deja de avanzar.
คือเป็น CM สไตล์เก่าๆอ่ะเนี่ยเข้าบอล ตัวมันหนาเหลี่ยมบอลมันก็ได้นะครับ
Lionel
โรดี้ขึ้นสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยเวียร่าจะยืนประคองไว้แต่จริงๆถามว่ามันสูงไหมก็สูงนะ
Entra bien, pero no se queda con
เนี่ยเพราะฝั่งตรงข้ามมันเล่น 4-2-4 ไงเวลาโดนสวนกลับมาเนี่ยเจอ3ตัว4ตัวเลยครับ แต่ว่าก็ด้วยความเร็วของเวียร่ายังสามารถ
Del Arsenal, a ver si lo aprovechan.
ลงมาแบบ เล่นเกมรับทัน ยังดีที่มีความเร็ว
Alerta máxima en el fondo para cortar ese juego.
ไอ้บอลโรเนี่ยเล่นได้บางแผนนะผมบอกให้
Rodri.
มีบางจังหวะที่แบบเราพยายามจะคลึงบอลหาช่องครับเนี่ยหนาอยู่เห็นไหมเวียร่า
Pantera de Mozambique con el control. Con la pelota Marco Van Basten.
ไม่ต้องเล่นเยอะครับหนามาก
Aprovechando que hacemos el partido del Arsenal, Marito, te cuento, ¿sabes que una vez se animará?
ยูเซ โอ้ยิงเนี่ยโรดี้ขึ้นมาถึงกรอบเขตโทษเลยเวียร่าก็ขึ้นเห็นไหมอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม มันขึ้นเยอะมากครับเนี่ยเวลาโดนสวนดูดิโอ้โหเหลือกองหลัง4ตัวครับแผนนี้
Silbato del árbitro, se termina la primera parte.
ถ้าผมว่าเวียร่าถ้าเทียบกับทางด้านของโรดี้ในตำแหน่ง CDM นะท่านผู้ชม 1 คือมีความเร็วเยอะกว่าแน่ๆส่งบอลดีกว่าครับ
Con la
จ่ายบอลดีกว่าส่งบอลดีกว่าแล้วก็ยิงไกลดีกว่านะฮะแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้ยิงแต่ว่า ค่าพลังการยิงแล้วก็วิธีการยิงมันดูดีกว่าโดยเฉพาะดูแล้วลูกนี้เวียร่ายิงซ้ายเนี่ยครับ มันมีความคล่องตัวกว่าด้วยสำหรับโรดี้กับทางด้านของเวียร่านะครับเวียร่าจะดูคล่องกว่าขยับซ้ายขยับขวาพลิกตัวเร็วกว่าแต่โรดี้เนี่ยได้เกมรับจากการปะทะ นะจากการปะทะแล้วก็คือตัว CDM มันมี Solid Player ด้วยเนี่ยมันทำให้เขาเบียดสู้กองหลังได้ทุกตัวแต่วีเอร่าเนี่ยจะใช้รูปร่างใช้ขาของเขาในการเข้าบอลเข้า tackle มากกว่าสำหรับทางด้านของ Head to Head เนาะ เนี่ย จะเล่นแต่แบบไอ้ลูกแบบเนี้ย โอ้โหตายเลย กำลังหาวิธีการเล่นไอ้ 4-2-2-2 นี้ให้ได้ดีที่สุดก่อนนะ ถ้ามี pattern ที่ดีวิธีการเล่นที่ดีเดี๋ยวจะเอามาแนะนำนะครับขอใช้เวลาหน่อยเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยจะรู้ความกับไอ้พวก แผนแบบนี้เท่าไหร่
Defensa que interviene en el último instante.
ยิงไม่ได้เฉย เนี่ยเวลา สไลด์เองนะครับ
Queda en el partido.
ช็อตนี้ผมไม่ได้กดสไลด์นะมาสไลด์เองเกือบดักได้ครับ
Sala. Ahí tiene con quién apoyarse.
จังหวะเกมรับ โอ้ยบอลเข้าทางเข้าข้อก็เหลือเกินครับ
Y para eso están los porteros, para tapar esas pelotas. Ese es de Eusebio.
ไอ้ จริงๆผมว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเนาะพอเล่น
Ahí va.
CDM 2 ตัว
Ahí se abre paso, a ver qué hace. Ahí hay chance.
ตรงนี้ยิงไม่ดีเลยครับ
Pero se ha tirado con el balón, pero el juego continúa. Cristiano Ronaldo.
โอ้เนี่ยขึ้นหนักทั้งคู่เลยว่ะทั้งโรดี้ทั้งวีเอร่าเลยครับ
Pelota de Cristiano.
CDM 2 ตัวแต่ผมชอบวิธีการ
Hay que reconocer que el defensa hizo su tarea.
เข้าบอลของทั้งคู่เลยนะวีเอร่ามันเป็นเข้าบอลอีกแบบหนึ่งอะ
En 10 minutos se termina todo.
ทีมพวกใครที่ชอบเล่นแบบ ไอ
Y ahí avanza con la pelota
hard tackle อะครับที่ใช้ขาทิ่มเยอะๆอะผมว่าวีเอร่าดีเลยเพราะว่าทิ่มแล้วมันยังสามารถพลิกตัวกลับมาเล่นต่อได้
Leo Messi.
ถ้าเป็นโรดี้เนี่ยทิ่มแล้วทิ่มเลยครับ แล้วขายาวด้วยวีเอร่า
Del partido, Marito, ¿será que el equipo visitante se lleva el pato al agua con esto?
Un descuido, te digo, Fernando, puede ser terrible para este equipo.
เนี่ย ใหญ่อยู่นะ
Acá define el partido.
มีความใหญ่ครับ
Pero la pelota sigue viva.
ใหญ่และคล่อง แล้วเป็น CDM ที่มันมี lane change ติดตัวมาไงท่านผู้ชม ถ้าใครชอบเล่น lane change อ่ะผมว่าสบายๆเลยครับ
Visitante salió.
ก็จะประมาณนี้สำหรับ Patrick Vieira นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วย ใครมีคำถามอะไรหรือว่าตัวไหนอยากให้ทางด้านของผมรีวิวพิมพ์มาบอกได้เช่นเคยนะครับ ส่วนใครที่จะให้จัดทีมให้ส่งไปที่แฟนเพจมังคุดเกมเมอร์นะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ